เป็นหน้าบันที่เล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับพระอินทร์นะครับ พระอินทร์เป็นเทพประจำทิศตะวันออกนะครับถ้าเห็นพระอินทร์หันหน้าไปฝั่งไหน ฝั่งนั้นทิศตะวันออกทันทีนะครับท่านเป็นเทพประจำทิศตะวันออก ท่านดูนะครับว่าท่านประทับอยู่ช้างเอราวัณสามเสียนที่เป็นช้างเผือกนะฮะถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ แล้วสังเกตว่าจะมีตัวมังกรนะครับที่โค้งไปโค้งมาแล้วก็จะมีไข่พญานาคอยู่สามเสียนเป็นช่องๆที่ท่านเห็นอยู่ข้างบนหน้าบันนะครับจะเป็นการวางไม้ในการมุงกระเบื้องนะครับในการมุงกระเบื้อง คนที่มีแต่หัวกับมือเขาเรียกว่าหน้ากากหรือกิตติมุขแต่ละเวลาที่กินไปแล้วมันก็จะ ไม่กลับคืนเดินไปข้างหน้านะครับตรงเสาประดับกรอบประตูตรงนี้เราก็จะได้เห็นที่กอบแก่ก็จะเป็นการเลียนแบบจากศิลปะกอบแก่มาร่วมสมัยกับบันทายศรีด้วยเพราะว่าก็เป็นลูกหลานของ ชัยวรมันที่4นะครับที่เราจะได้เราจะได้ไปดูที่ปราสาทที่ชื่อว่ากระจับเนี่ยก็จะเหมือนกันอย่างนี้เลยแต่ลวดลายความละเอียดเนี่ยจะไม่เท่าขนาดนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่านูนสูงนะศิลปะนูนสูงตอนนี้มันอากาศมันร้อนเดี๋ยวเราจะขอ
เส้นนี้เหรอครับ
เส้นที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นพวกขนนางที่ระดับรองลงมาก็จะตามเสด็จ คูปุระทางเข้า ที่อยู่ด้านหน้านะครับอะไรนะฮะ เปียกสมัยก่อนไม่อาจจะเปียกเลย ตอนนี้ทางกษัตริย์ก็เปียกครับมันทางตี นะครับเป็นปราสาทที่สร้างในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5นะครับแต่ว่าชัยวรมันที่5ไม่ได้เป็นผู้สร้างนะครับคนที่สร้างคือเป็นพราหมณ์ที่ชื่อว่ารัญญาวรหะก็เป็นพราหมณ์ขุนนางระดับสูงที่เป็นเชื้อพระวงศ์นะครับที่เขามีสิทธิ์ที่จะมาสร้างปราสาทให้กับเจ้าของเขาเพราะว่าชัยวรมันที่5เนี่ยยังเป็นพเยาว์ยังเป็นเด็กอยู่ ที่จะให้ครูเนี่ยเป็นคนสำเร็จราชการแทนนะครับเขาก็เลยมีสิทธิ์ที่จะมาสร้างปราสาท แต่กษัตริย์เนี่ยเขาจะชอบสร้างปราสาทที่อยู่บนฐานสูงคือยกสูงระดับขึ้นไปเพื่อให้เป็นข้าพุสุเมนนะครับแต่สำหรับกษัตริย์องค์นี้ไกล พราหมณ์องค์นี้ก็ทำเล็กๆนอกจากว่าแล้วก็ทำเตี้ยๆเพื่อไม่อยากจะไปแข่งบารมีกับเจ้าเพราะตัวเองไม่ได้เป็นเจ้านะครับปราสาทหลังนี้ชื่อว่าบันทายศรี บันตีสไรในภาษาเขมรเรียกว่าบันตีสไร สไรก็แปลว่าผู้หญิง บันตีก็เหมือนกับป้อมผู้หญิงนะครับป้อมสตรีนั่นเองไม่ใช่บันทายนะฮะไม่ใช่นะครับ เป็นบันตีสไรหรือบันทายศรีเป็นปราสาทที่เดิมปราสาทหลังนี้ชื่อว่า อิศวรปุระ เป็นเมืองของพระอิศวรที่เขาสร้างให้กับเทพเจ้าหรือสร้างให้พระศิวะนั่นเองนะครับปราสาทหลังนี้สร้างให้กับพระศิวะเพื่อจะประดิษฐานศิวลึง3องค์ด้วยกันเพราะข้างในเนี่ยจะมีเป็นประปรางสามยอดเมืองการบบุรีนะครับที่เป็นประปรางสามยอดแต่ตรงนี้นะครับท่านสังเกตว่าก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอาคารที่อยู่ตรงข้ามกัน มีการเล่าสู่กันฟังว่าอาคารพวกนี้เป็นอาคารที่สำหรับเป็นกษัตริย์เปลี่ยนชุด เพราะว่ากษัตริย์เวลาออกจากวังมาก็จะสวมมงกุฎ สวมบรรดาศักดิ์ที่เป็นเจ้า แต่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องเปลี่ยนชุดสีขาว
หมายถึงการเอาภาพบุคคลเข้าไปในลายกนก นะครับ อันนี้ลายกีบบัวนะครับนี่บัวหงายนะครับอันนี้เป็นบัวลายบัวนะครับ ลายประจำยาม มันลวดลายต่างๆเนี่ยสยามรับไปหมดเลย ศิลปะของไทยในยุคที่เราบอกว่า มันเริ่ม
ตรงภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีบุคคลที่มีเสียงเป็นสิ่ง แล้วก็ คน
นี่คืออวตาร
ก็จะเอาหัวลงนะครับ ก็จะเป็นหิรัญยะที่เป็นอสูรนะครับหิรัญยะกัสสปุที่เขาได้ถอดว่าไม่ตายกลางวัน ไม่ตายกลางคืนไม่ตายในบ้าน ทำยังไงเพื่อจะ ฆ่าคนไม่ได้นะครับพระนารายณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำรวจของโลกท่านก็ต้องอวตารมาเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่เขาเรียกว่านรสิงห์อวตาร คืออวตารมาเป็นนรสิงห์ เพื่อจะมาปราบตัวนี้
ตัวข้างบนนี่คือนรสิงห์อ่ะ
ใช่ฮะนรสิงห์ข้างล่างก็จะเป็นอสูรนะครับ
ข้างล่างเป็นอสูร
ทางหางล่างเป็นอสูร เพราะว่าถ้าท่าน เป็นเทวดาก็จะ ฆ่าคนนี้ไม่ได้ ถ้าจะเป็นมนุษย์ธรรมดาก็จะไม่ได้ เป็นอสูรเลยก็ไม่ได้ จะต้องเป็นนรสิงห์ที่ไม่ใช่มนุษย์และก็ไม่ใช่สัตว์คนละครึ่ง
แล้วก็
จะฆ่าคนนี้ ไปเนี่ยก็จะใช้
ปันก็ไม่ได้
กลางวันก็ไม่ได้กลางคืนก็ไม่ได้ก็ต้อง
ถ้าตอน
จะดูซ้ายขวานะครับกลางวันนี่คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับกลางวันก็ไม่ได้กลางคืนก็ไม่ได้บุคคลที่จะฆ่าเป็นสัตว์ก็ได้เป็นมนุษย์ก็ไม่ได้นะครับ
เวลา
โต
ตรงข้างล่างคือใครครับ
ข้างล่างเขาบอกว่า
พี่ เมิกข้างล่างคือใครครับ เดี๋ยวสอบไม่ผ่านเร็ว
หิรัญ
บ้านมาแล้วเนี่ย
คือใครที่ม้วน
หิรัญยักษ์
หิรัญยักษ์ครับ หิรัญยักษ์มีอำนาจ
มีน้องหิรัญยักษ์
ฮะ
นี่น้องของหิรัญยักษ์
อืม มุกเหรอ
หิรัญปุ
หิรัญยกสิปุ
อ่า
หิรัญยกสิปุเป็นพี่ของพระหิรัญยักษ์
อ่า
นะครับหิรัญยักษ์ม้วนเป็นดินไปสามนะครับตอนนั้นเอาสุกรไปไล่แล้ว ที่จำได้ไหมครับเป็นปางหมูนะฮะไปไล่เอาแผ่นดินคืนพี่ชายโกรธนะครับก็เลย มีอำนาจเหมือนกันก็เลยลงมาล้างแค้นพระนารายณ์ก็ต้องอวตารมากลายมาเป็นนรสิงห์อวตารเพื่อปราบพี่ชายก็คือหิรัญยกสิปุคือพี่ชายของหิรัญยักษ์อีกที อวตารต่อมา เพราะฉะนั้นภาพซ้ายขวาเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับแล้วก็ ระหว่างที่มีผู้คนยกมือไหว้เนี่ยมันเป็นการสาธุการ ความมงคลของภาพหมายถึงว่ามันทำให้เกิดการ ปราบศัตรูปราบความชั่วร้าย มันเหนื่อย
แล้วเขาสร้างได้ยัง
ต่อครับมันเยอะครับเรื่องมันเยอะมากต่อเลยครับ
เขาสร้างได้ยัง
ต่อเลยครับ
ล่างที่
เข้านี้เลย
ระหว่าง ตูกับข้างนอกประตู
อ๋อในบ้านก็ไม่ได้นอกบ้านก็ไม่ได้
ก็
เลยต้อง
ใช่ไหมฮะทุกชนิดก็จะฆ่าเขาไม่ได้คงเล็บของสิ่ง
คนประตู
ที่ไม่ใช่อาวุธในชีกอกเลยครับมันต้องตาย
ห้ามใช้อาวุธด้วย
ห้ามใช้อาวุธเลย
ใดๆก็ฆ่าไม่ได้ต้องใช้เล็บซึ่งไม่ใช่อาวุธและไม่ใช่ร่างกาย
ถ้าเป็น ของเดิมที่ยังอยู่ก็จะมีกลมๆที่อยู่ด้านบนก็จะให้ศิวะแล้วก็จะมีตรงกลางก็จะเป็น แปดเหลี่ยมด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นพระนารายณ์สี่เหลี่ยมที่ติดกับโยนีก็จะเป็นพระพรหมก็จะเหมือนกับตรีมูรติที่เป็นอันเดียวกันนะฮะ
หายไปแล้วเหรอครับ
หายไปแล้วฮะตัวโยนีเองก็จะต้องมีเขาเรียกว่าตรงนี้ก็จะเป็น คอธรรมสูตรนะครับที่ระบายไปข้างทิศเหนือถือว่าน้ำที่ผ่านเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาไปกินเอาไปอาบก็ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
ค่ะ
แต่ในสมัยอดีตท่านรู้ไหมว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มายืนจุดนี้ได้และทำยังไงเพื่อจะให้ประชาชนได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยเขาจะมีระบายเหมือนกับพนมรุ้งนะทุกท่านเคยไปดู เพื่อจะให้ต่อออกนอกกำแพงเพราะประชาชนตรงรอบนอกกำแพงไม่มีสิทธิ์จะได้มายืนตรงนี้ได้นะครับฉะนั้นก็จะเป็นวิธีในการที่จะ
เอาออกไปเดี๋ยวเจ้าจะเข้าแล้ว
เข้า
เจ้า
เล่าเรื่องการการปันนาการถวายข้าทาสผู้สร้างอยู่บริเวณเสานี้
ผมเก็บไปประจำ
ซึ่งปกติ
สมุทรนั่นเองนะฮะ
ทำไมไม่มีน้ำ
บาราย
น้ำ
มันแห้งไปอะค่ะแห้งไปไม่ได้บารายที่นี่เขาไม่เรียกบาราย
เรียกอะไรคะ
ได้
เรียกน้ำล้อมรอบอะค่ะ
น้ำล้อมรอบ
บารายต้องเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ก็คือที่เราผ่านข้าง
อะไรก็คือรอบนอก
ใช่รอบนอกต้องเป็นถ้าอยู่ในปราสาทไม่ได้เป็นบารายเป็นสระน้ำ
นอก
เชิญเลยครับ
มีสองมุม นะฮะศิลปะนี้ถ่ายทอดไปสู่เจ้าศรีวรมันที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือส่งไปที่
เพราะฉะนั้นที่เขาพระวิหารก็จะมีหน้าจั่วด้วย
มีจั่วฮะเดี๋ยวที่เกาะแกก็มีจั่วฮะ
ตัวแกก็มีจั่ว จั่วนี่มาจาก
เกาะแกเราก็จะได้เห็นนะจำภาพตรงนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเวลาเราไปดูปราสาทที่เกาะแกเนี่ยท่านก็จะได้เห็นภาพลักษณะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็น
เรียกว่า
ทรงหน้าการนะฮะหน้าการและเกียรติมุข
ตรงนี้จะเรียกว่าทรงจั่วแล้วถ้าเป็นด้านในเขาเรียกว่าทรงควยลากา นะฮะจะมีใบลากาขึ้นแต่ว่าตอนหลังมันกลืนกลายมาเกี่ยวกับโค้ง นะฮะ
ไหนฮะใบละกาไม่อยู่
แต่ทรงยุคแรกๆยังฮะอยู่ด้านใน
อ๋อ
คือศิลปะเขมรในทรงจั่วเนี่ยจะมีอยู่ที่ของพระวิหารจะมีอยู่ที่เกาะแก่แต่ว่าเกาะแก่จะส่งอยู่ที่โพธา
ต่อแก
เป็นอินเดียแท้ฮะอันนี้เป็นมวยแบบอินเดียแท้
อินเดียจั่ว
คือส่งมา
จั่วนี่มาจากอินเดีย
และที่เนี่ยคือช่างที่บอกว่าคนที่สร้างเนี่ยคือช่างอินเดีย
อืม
คือไม่ได้ช่างเนี่ยส่งมาจากทางนู้นเลย
import ใช่ไหมคะ
import มาฮะ ก็เลยกลายเป็นต้นแบบของศิลปะเขมรเกือบทั้งหมดเลย คือไม่ใช่ว่าเรียนกันเรียนแบบเลยแต่เรียนแบบไม่เหมือน แล้วศิลปะก็เลยกลืนกลายจริงๆแล้วฝรั่งเศสศึกษาผิดจริงๆต้องเริ่มจากตรงนี้เลยอันดับหนึ่งเพราะศิลปะมันกลายแกเนี่ยมันก็
เดี๋ยวนะ
เชิญเลยครับตรงไหนพูดได้พูดไปเลยผมไม่แน่เลยครับ
ดั้งเดิม ดั้งเดิม
ตรงนี้จะเป็นจุดที่วางทวารบาลนะครับที่ ตรงเดินทางไปเที่ยว
นั่น ยัง กดอีกทีดูกัน
ระวังโดนจับนะ
หน้าบานนี้
เดี๋ยวมันเล็ก ยังปิด record ไม่ได้
อันนี้พอรู้ใช่ไหมครับว่าภาพอะไร อันนี้คืออภิเษกพระศรีพระศรีพระสมีพระรัศมีคือมเหสีขององค์พระนารายณ์อภิเษกพระศรีเป็นภาพช้างกำลังชูหม้อ พุรณกตะแล้วก็เทน้ำมงคลมาน้ำที่ลงมาจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพืชไร่ทั้งหมดภาพนี้คือภาพมงคลสูงสุดของเขมรเพราะฉะนั้นภาพอภิเษกพระศรีหรือว่าเขาเรียกอภิเษกพระศรีคือภาพที่แสดงให้เห็นว่านี่คือพลังเมื่อคุณผ่านหน้านี้เข้าไปเนี่ยคุณจะได้รับความดีความงามตลอดนะครับ มีเมืองไทยจะมีอยู่หลายปราสาทแต่น้อยมากภาพนี่แหละคือที่ส่งอิทธิพลไปให้ที่ปราสาท ที่กระทบโชคชัยนะครับที่พระโพที่ผมเคยลงไว้ อิทธิพลของพระเชิญต่อไปนะครับตามคุณ นะครับ ตามคุณมอมเลยนะครับตามคุณมอมมาเลยนะครับ
ก็ไม่ได้เป็นที่ตั้งของศิวลึงนะครับท่านสังเกตว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเดือยหรือที่ตั้งของรูปปั้นนะครับก็จะเป็นรูปปั้นของพระศิวะครับอูมาที่นั่งตักนะฮะถ้าไปดูที่มิวเซียมที่พนมเปญท่านก็จะได้เห็นว่าแต่เสียดายนะครับนางอุมาเสียนไม่มี
อืม
เสียนไม่มีก็หายไปก็เหลือแต่ตัวเต็มๆก็จะมีรูปพระศิวะที่ตั้งอยู่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ตั้งของศิวลึงนะครับส่วนใหญ่ศิวลึงก็ต้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
อันนี้คือโคนที่
ตัวนึงที่มอบ
แต่ว่าชาวเขมรยุคแรกๆจะบอกว่าเป็นลง
นี่คือที่ตั้งอะไรนะคะ
ที่ตั้งโคนที่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่ตั้ง
ดูจอก็ได้
รถเบนซ์ S500 อ่ะ ของพระศิวะ
S500 เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้ว
S500
ต้องเปลี่ยนเป็นไลควิเซอร์
วีโก้วีโก้
นะครับเชิญนะครับ คนจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงทัศนศึกษาของหนุ่มสาวเขมรครับ
โอเคอัปสราขอบคุณ
ตามมองมาเลยครับตามคุณมองมาเลยนะครับ
Thank you
โหแบบเหมือน shopping mall เลยค่ะ
อันนี้นะครับเป็นหน้าบันที่เรียกว่าป่าหน้าบันปวยลากานะครับคือเป็นใบลากาที่มาแทนหน้าบันพระนาจุซึ่งเป็นต้นแบบศิลปะ
อันนี้ก็จะเป็น
เกือบทั้งหมด
โคนที่นะครับก็ที่มาอยู่ตรงปราสาท แต่เสียดายนะที่ มันหายไปเป็นโคนนี้นะครับ หน้าบันที่ จะเล่าตรงนี้ก็จะเป็นการไร่รำที่เขาเรียกว่าศิวะนาฏราชคือการไร่รำของพระศิวะนั่นเองนะครับ นาฏศิลป์ในปัจจุบันเราก็จะมีการสร้างออกมาจาก ข้างซ้าย ข้างล่างลงมานะครับท่านสังเกตว่าจะมีเสียนที่หายไปนะครับเพราะว่า มันนูนสูงเกินไปนะครับทำให้หายไปเลยมีการกระเทาะออกไปได้ง่ายนะครับก็จะเป็นรูปพระกฤษณะนั่นเองนะครับหน้าบันตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบันที่ ลึกกว่าเดิมเยอะเลยนะที่เราเห็นนะครับสังเกตนิดนึงนะครับ
ด้านบนนะครับด้านบนที่เราบอกว่าศิวนาฏราชนี่คือยังไม่สมบูรณ์ มี108ท่านะครับทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวาที่มีผู้หญิงผอมนะครับอันนั้นเรียกว่านางกะไลกะลาเมย่านะครับนางกะไลกะลาเมย่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นลูกศิษย์ในฐานะมนุษย์ จะสังเกตว่ารูปกายผอมโซนะครับเพราะเป็นการดาบทเป็นการดาบทส่วนด้านขวานะครับจะเห็นนางนะครับตีกลองอยู่คนที่ตีกลองเนี่ยถ้าเกิดตามคัมภีร์จะเป็นใครนะครับพระพรหมจะตีกลองชุดพระวิษณุจะตีกลองชุดนะครับพระอินทร์จะเป่าขลุ่ยนางสุรสวดีจะดิดพินนะครับแล้วคนที่ขับกล่อมก็คือ พระรัศมีแต่เผอิญนะครับภาพนี้น่าจะเป็น พระนางอุมาจริงๆแล้วน่าจะหมายถึงเทพที่มาเล่นดนตรีให้ท่านฟัง
안쪽에
นะครับ
점점 들어갈수록 문이
อันนี้กาไลกาลเมยานะครับ
안쪽에
สตรีคนแรกที่
시바신의 위치
เข้าดาวบทนะครับในลัทธิของสายวานิกาย
상궁이라고
บอกเชิญเลยครับ
링가 요니하다
ด้านล่างนะครับพระกฤษณะนะครับกำลังต่อสู้ประลองกำลังกษัตริย์นะครับในป่าตอนที่
몸뚱아리가 반이 이렇게 잘려져 있는데 여기 있죠. 바로 단계.